สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ห้านะครับผม สำหรับวันที่ห้านะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่สองกับสี่นะครับผม สำหรับสองดับไปนะครับผม มาเฉพาะสี่นะครับผม สายวิ่งสายรูดมาสี่ สาม สายเบิ้ลนับห้า ห้านะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้เก้าเจ็ด ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่หก ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะอยู่ที่ศูนย์กับสอง ศูนย์มีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด สำหรับสอง สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า แล้วก็สองแปด สำหรับตัวกันนะครับผม หนึ่งเจ็ด สำหรับเบิ้ลมีศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ และก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมมีสามศูนย์สี่ สองศูนย์ห้า หกสองหนึ่ง แล้วก็ห้าสองสาม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ